อันนี้คนหรือเทวดา 20เอาแล้ววันอื่นเหรอครับ
วันไม่ได้
ลมมาจากไหนเนี่ย
นี่ไงนี่พัดลมอยู่นี่
นี่ไง
อ๋อ ผมก็ว่าอยู่ว่าลมมาจากไหน
เดี๋ยวเป็นลมก่อนนะลูกอ่ะ
เออเป็นลม
พูดถึงงาน CeraVe วันนี้หน่อยครับ
ครับผมวันนี้ก็มาที่เมกะบางนาพร้อมกับพรีเซนเตอร์ของ CeraVe นะครับคุณโฟร์ทณัฐวรรธน์นะครับผมแล้วก็ เพื่อนพี่หมอนะครับผม หมอจิมนะครับก็มาช่วยร่วมทับกันที่เมกะบางนาก็พรุ่งนี้จัดงานเป็นวันสุดท้ายแล้วนะครับผมก็ใครที่อยากจะมาชื่นชมก็สามารถแวะมาที่บูธของ CeraVe กันได้นะครับ
วันนี้เป็นไงครับพิชิตผิวได้ยังได้ดียังไงบ้าง
โอ้วันนี้ CeraVe ก็ถือว่าเป็นงาน launch แล้วกันเนาะเป็นงาน launch ตัวใหม่นะครับที่เป็นมอยเจอไรเซอร์ที่เขาไม่ได้ปรับสูตรมานานมากแล้วนะครับซึ่งรอบนี้เนี่ยก็เพิ่ม Hydro Urea ไป 5% นะครับผมแล้วก็อยู่ได้ชุ่มชื่นนานถึง 72 ชั่วโมงนะครับก็บอกเลยว่าสำหรับอากาศตอนนี้ก็เหมาะมากๆเลยก็ลองไปใช้กันดูนะครับ
เป็นไงภูวินได้ลองใช้แล้วเพราะเราก็เป็นคนแพ้ง่ายเหมือนกันเนาะ
ครับผมก็ลองใช้แล้วผิวรู้สึกว่าตัวเนื้อครีมเนี่ยบางเบามากรอบนี้แล้วรู้สึกว่าเหมาะกับ ยิ่งเฉพาะแบบผู้ชายอย่างผมที่ไม่ชอบทาครีมก็ยิ่งเหมาะเลยนะครับผมก็ลองไปใช้กันได้ครับ
อธิบายล่าสุดได้เจอลูกสักที
ครับผมลูกคลอดมาแล้ว
มาเหมือนพ่อแม่
คลอดมาจากโรงงานผ้าเลยครับ
แรงมาก
ก่อนยังบอกไม่อยู่ในเมืองไทย
ก็ตอนแรกยังไม่ทอ ยังเป็นแบบเขาเรียกว่าเศษผ้าอยู่ที่ไหนไม่รู้เหมือนกันแต่ว่าตอนนี้ทอออกมาเป็นน้องแล้ว
แต่
ครับผม
เห็นลูกแล้วรู้สึกว่าเหมือนเราปะ องค์ประกอบโดยรวมเหมือนหมดเลยนะ
เหมือนท่านครับ
เหมือนหน้าน้องเหมือน
เหมือน
ของความ
ท่าน
ท่านครับ
เปรี้ยวความ
เหมือนท่านปอนครับผมใช่ครับ
ชา
แต่เปิดมาก็คืออลังการนะเพราะเป็นเด็กที่มีสัมมาคารวะสุดๆ
อ๋อผมแน่นอนครับผม ความมารยาทดีงามได้มาจากพ่อครับ
ก็ลงกราบเออ
ครับมารยาทดีงามต้องสอนตั้งแต่เด็กถ้าไม่มีถือว่า ผิดที่ผู้ปกครอง
แล้วก็ลูกหน้ามืดก็บ้างไหมคะเวลาลูกลงไปอย่างรวดเร็ว
อันนั้นไม่ทราบครับผมต้องถามลูกซึ่งยังไม่ถามเพราะว่าสอนแต่มารยาท
แล้วสรุปลูกเรียกคุณว่าอะไรครับวันนั้นคุณบอกว่าอย่าเรียกก็พอ
เรียกว่าพ่อแหละ เรียกพ่อแหละมีพ่อกับท่านมีสองคน ใช่ผมได้ข่าวว่าผมเพื่อนๆพี่ๆก็มีแบบหลายชื่อให้เรียกเหมือนกัน
พ่อป๊าป๊า
มีป้าป่า
เราจะผลักดันลูกยังไงบ้างคะหลายๆคนผลักดันให้ลูกปรับอีเวนต์แล้วนะตอนนี้ว่าพ่อเริ่มกลัวกันแล้ว
โอ้ อันนั้นอยู่ที่ หัวหน้าครอบครัวครับ หัวหน้าครอบครัว GMMTV ครับผม อยู่ที่ หัวหน้าคุณสี
เออ ก็รับงานกันไปช่วยพ่อหาเงินเนาะ
ก็รับงานกันไปใช่แต่ก็ดีก็รู้สึกว่า ตอนแรกนั่งคุยกันว่าแบบมีน้องๆมาก็ดีก็จะแบบแบ่งเบา ความเหนื่อยในเวลาออกไปทำงานพวกเราทีแต่ว่าพอเริ่มออกสักครั้งสองครั้งทุกคนเริ่มพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเอ๊ะ
เริ่มจะแย่ง
กูว่าเริ่มไม่ใช่แล้วมันไม่ได้เหนื่อยน้อยลงอ่ะมันเหนื่อยมากขึ้นว่ะ
เออ
แต่ว่าสนุกสนุกเป็นสีสันนะผม
เออ ได้ enjoy
ใช่
มา part ซีรีส์บ้างค่ะ
ครับผม
อ่ะเอาซีรีส์ไหนก่อนเอา
เอาซีรีส์ไหนก่อน
เออ อ่ะ test ก่อน
เอาเร็วๆนี้ก่อนเทสก่อน
test ก่อนอ่ะ test ใกล้ on แล้วลูก
ครับไป เช็คก่อน
test ก่อน
ทำงานทำงาน
ใช่ไหมทำงานก่อน
ทำงานก่อนทำงานก่อน
ทำงานก่อน
อ่ะ test ปล่อยโปสเตอร์ออกมาแล้วเออแล้ว teaser ยังไง
ครับผมก็ <laughs> รีบปล่อยเนาะ
แอบ ไม่ปล่อยน้องไม่ทันละ
<laughs> ก็
เออ
มีอุบิเหตุนิดๆหน่อยๆครับผมแต่ว่า
เออไม่เป็นไรรอได้ของดีรอได้
ไม่เป็นไร ของดีอยู่แล้วปล่อยมาเมื่อไหร่ก็ได้ครับผมก็ โปสเตอร์แรกปล่อยไปแล้วครับผมแล้วก็โปสเตอร์2ก็ปล่อยไปแล้วเหมือนกันนะครับเป็น release plan นะครับก็เดี๋ยวจะได้ดู sneak peek จากตัวซีรีส์นะครับในวันที่2นะครับผมได้ดู trailer ตัวแรกในวันที่4นะครับแล้วก็มี trailer ตัวที่2ภายในอีก 2-3 อาทิตย์นะครับผมก็ฝากติดตามด้วยก่อนที่จะเข้าสู่ซีรีส์จริงๆนะครับผมก็บอกเลยว่า
ยังไง
ดุเดือด แล้วก็
เขาบอกว่าที่สุดเลยนะ
มีมวล อะไรนะ
เขาบอกว่าที่สุดเลยนะเรื่องเนี้ย
ที่สุดคือ เรื่องนี้ที่สุดใช่ไหมครับผม
เรื่องนี้ที่สุด
เรื่องนี้ที่สุดเลยใช่ไหม
เราก็ที่สุดหรือเปล่า
ที่สุดในเรื่องไหนครับผม
ที่สุดในทุกๆเรื่อง
อ่าเป็นคนดีครับ ใช่ครับ เป็นคนดีช่วย เอาเนี่ยไม่เชื่อกันแล้ว
เอ อ
เป็นคนดีครับ
ดีเซล
จิตใจดีครับผมเพียงแค่ว่าอาจจะอยู่ลึกนิดนึง
ยังไปไหนลึกก้นบึ้งของหัวใจ
เออ
ใช่ครับเป็นคนดีครับแต่ว่าความดีอาจจะอยู่ลึกเข้าไปแบบลึกมากๆอาจจะมองไม่เห็นเลยก็ได้
เออ ก็หลายๆคนบอกว่าแอบลุ้นว่าน่าจะเป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่แบบโอ้โหถูกใจแฟนๆแน่นอนว่าเนื้อเรื่อง ก็สุดๆนักแสดง
ถูกใจไหม ถูกใจหรือไม่ถูกใจก็อีกเรื่องหนึ่งก็เดี๋ยวรอให้แฟนๆตัดสินใจเพราะว่าทุกซีรีส์ก็มีทั้งคนชอบและคนติ แล้วก็คนที่ติแบบดีๆแบบ เข้าใจได้มีเหตุผลแล้วคนที่ติแบบไม่มีเหตุผลก็มีครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยรออ่านทุกคำตินะครับผมแล้วก็ทุกคำทุก feedback นะครับ
ก็เร็วๆ
ครับผมเร็วๆนี้สนุกสนุก ส่วนตัวผมว่าสนุก
ใช่สนุก
คนอื่นไม่รู้แต่ผมสนุกแล้ว
เออ พอการเล่นอาร์ตครับเป็นยังไงบ้าง
ครับ องค์ชายโฟร์ทพูดอะไรไปบ้างครับผมจะได้รู้ว่าผมพูดอะไรได้บ้าง
ไม่พูดอะไรเลย ไม่พูดอะไรเลย
อ๋อไม่พูดอะไรเลยครับผม
เฮ้ยไม่ได้บอกเขาไม่พูดเดี๋ยวเขาไม่พูด
อ๋อตามนั้นครับ <laughs> ไอนะ
ลงมาเยอะลงมาเยอะเลยค่ะคุณ
เขาบอกว่าบทค่อนข้างแบบหนาเลยทีเดียว
หนาครับหนาครับผมก็ จุกๆครับ คำ เขาเรียกว่าอะไรภาษาเป็นเรื่องสำคัญและเรื่องยากครับผมก็จุกๆกันเลยครับผมก็เวลาอ่านบทกันก็มองหน้ากันแล้วก็แบบ จะเอารอดกันไหม
ใครน่าเป็นห่วงที่สุดในด้านภาษา
ใครน่าเป็นห่วงที่สุดนะตอนนี้เหรอ ผมว่าองค์ชายเพิร์ธครับ องค์ชายเพิร์ธน่าเป็นห่วงสุดครับ
ทำไมมีแต่คนไปบอก
ทำไมชื่อนี้ออกมาอีกแล้ว
เพราะ องค์ชายเพิร์ธไม่ได้มีปัญหาเรื่องภาษาครับ เสียงแหบครับผม
วางเยอะ
เสียงแหบวากเยอะ
เขาเป็นสายร็อกอะสายร็อก
เออ
สายร็อก
เออ
ก็เลยกลายเป็นคนไทย modern พูดภาษาเก่า ก็เลยอาจจะนิดนึงนิดนึง
แล้วเวลาอ่านบทกันมีหลุดขำไหมว่าพี่พูดก็หลุดขำกันเยอะอยู่มองหน้ากันเองแล้ว
ครับผม โอ้สุดยอดครับสุดๆเลยครับผมโดยเฉพาะ เพิร์ธกับโฟร์ทครับ ไม่ ยังคิดไม่ออกเลยว่าเข้าซีนร่วมกันจะเป็นยังไงเพราะแค่อ่านบทเนี่ยเพิร์ธกับโฟร์ทนั่งตรงข้ามกันแค่มองหน้ากันก็ขำแล้วจะคุยบทสนทนากันทีนึงก็ขำแล้วก็เดี๋ยวรอว่าถ่ายจริงจะรอดกันไหมครับผม
เริ่มถ่ายจริงเมื่อไหร่ครับ
เริ่มถ่ายจริง เอาจริงๆป่ะพี่ ไม่รู้เหมือนกันเพราะว่า
คิวเนาะ
เขาบอกว่าเดือนที่แล้ว
ก็ประมาณเดือนนี้
ก็ไม่ได้ถ่ายมาเดือนนี้ก็เขาก็บอกว่าเปลี่ยนมาเดือนนี้
เออ
ก็ไม่ได้ถ่าย แล้วตอนแรกเขาบอกว่าเดือนหน้าแต่ผมดูวิแววเดือนหน้าแล้วก็น่าจะยังไม่ได้ถ่ายก็เลยเดี๋ยวดูกันว่าจะได้ถ่ายเมื่อไหร่ผมก็ลุ้นอยู่เหมือนกันนะผม
อีกหนึ่งเรื่องค่ะ
ปีนี้เราซีรีส์เยอะซีรีส์เยอะ
ครับ
อีกหนึ่งเรื่องของคุณค่ะ
ครับผมอ๋อคุณที
เริ่มหรือยังคะ ผมก็ตอบไม่ได้ก็ยังไม่เริ่ม
จะเริ่มแล้วครับจะเริ่มแล้ว ล็อกคิวมาแล้วเรียบร้อย คิวลงตารางแล้วเรียบร้อยครับผมแล้วก็ ทุกอย่างเซตไว้หมดแล้วเหลือแค่ นักแสดงไปถ่ายแล้ว
เพราะเราก็คิวฮอตเนาะ จริงๆเราเจอกันบ่อย
มันเป็นช่วงด้วยเหรอครับผมคือมันเข้าสู่เนี่ยนอกจากองค์ชายเพอก็มีองค์ชายภูวินเนี่ยแหละที่พูดไม่ชัด เข้าสู่ช่วงที่ จะต้องถ่ายทำ ทั้งทุกเรื่องเลยไม่ใช่แค่ Scarlet Heart กับคุณทีแต่ว่าทุกเรื่องของ GMMTV ครับผมก็ ทั้งของผมเองของโฟร์ทเองของพี่จิมมี่เอง ของเพื่อนๆในค่ายเองก็เข้าทยอย ถ่ายกันแล้วครับผมอย่างล่าสุดก็วินนี่สตางค์ก็เพิ่งเปิดกล้อง That Summer ไปก็จะเป็นช่วงในการถ่ายนะครับช่วงนี้ครับผม ภาวนาครับ ภาวนาครับว่าตัวเองจะรอดครับ <laughs> ไม่รู้พูดเล่นคือก็แบบ ก็ต้องทำสมาธิดีๆแล้วก็ต้องเข้าใจแต่ละตัวละครได้ดีครับผมเพราะว่าถ้าแยกแยะตั้งแต่ตัวละครไม่ได้ก็เข้าไปก็เละครับทั้งเล่นเละแล้วก็ทั้งสภาพจิตใจก็เละด้วยครับ
ได้ดูกันแน่นอน
ใช่ได้ดูแน่นอนแต่ว่า
เมื่อไหร่
ค่อยๆไปทีละผลงานก่อนตอนนี้มี How to Train Your Dragon อยู่ก่อน
เอาผิดรออยู่อีกหลาย
อาทิตย์หน้าก็ไปดูกันแล้วก็อีก2 อาทิตย์ก็มาเจอกับเทสอีก แล้วก็อยู่กันได้อีกสักพักก็เดี๋ยวก็ได้คุณดูคุณทีกันแล้ว
คือตลอดทั้งปีก็คือเจอหน้าปียาวๆไปเลย
ใช่ตลอดทั้งปีแล้วก็ปีหน้า หรืออีก2 ปีไม่รู้เหมือนกันก็จะได้เจอสกาเลต
เออ
ครับผม
เราไม่มีแน่ๆเลย
เราไม่ใช่กัน
หรือจะ3ก็ได้เอาจริงผมไม่รู้พี่
เรื่องดีๆต้องรอหน่อย
เรื่องดีๆต้องรอหน่อย
แน่นอน
ครับผม
ค่อนข้างละเอียดไง
ครับละเอียดที่คิวครับ
เราไม่ได้มีแค่ซีรีส์ด้วยนะเราเป็นคอนก็ประกาศออกมาว่ามีแน่ๆเรา
ใช่ครับวันที่1พฤศจิกายนนะครับผมก็ฝากติดตามกันด้วยแล้วก็รู้สึกว่า เดี๋ยวมีอะไรสนุกสนุก ที่ผมกับปอนกำลัง คุกกันอยู่ คุกสร้างกันอยู่ให้มัน อะไรนะครับ
ที่เขาออกมา มันยังมีอะไรที่ยังไม่
มันยังเหลืออีกเหรอ
อ๋อ มันอาจจะไม่ได้เป็นสิ่งที่ยังไม่เคยโชว์แต่ว่ามันเป็นอะไรที่พิเศษแน่นอน ครับผมแต่ต้องกลับไปคุกกันก่อนหลังบ้านครับผมคุกคีทำไอเดียกันก่อน ครับ
ต้องไปพูดคุยกันก่อน
เอาไปพูดคุยกันก่อน
ครับเราไปพูดคุยกันก่อนครับผมแล้วก็ต้องไป work กับทีมคอนเสิร์ตด้วยครับผม ก็เห็นวันนี้ของเพิร์ธซานต้าเพิ่งขายบัตรหมดไป2รอบครับผมก็ฝากของพวกเราด้วยครับแฟนคอนครับ
เก็บเงินเลยเก็บเงินเลยเพราะเราไม่
เก็บเงินตั้งแต่วันนี้ได้เลย
ครับผม ใช่นะฮะ โอ้อันนี้ไม่รู้เลยครับผมอยู่ที่
แฟน
GMMTV นะครับผมไม่ได้อยู่
และแฟนๆขึ้นอยู่กับ
ถ้า
ที่ผม
การตอบรับของแฟนๆด้วย
แฟนกดบทก็ว่ากันไป
อยู่ มันมีหลายปัจจัยอันนี้พูดได้คือมันมีหนึ่งคือการตอบรับของแฟนๆสองคือสถานที่ด้วย ว่าสถานที่ ว่างไหม <laughs> อันนี้ก็ไม่รู้อันนี้เพราะผมไม่ได้เป็นคนไปจัดการผมก็ไม่รู้จริงๆแล้วก็ ทาง GMMTV ยังไงก็ไม่รู้เหมือนกันนะผมอันนี้ก็ตอบไม่ได้จริงๆครับ ไอ้นะครับ
งั้นพี่จ้างน้องหนูหน่อย
ผม ขยายสถานที่อาจจะต้องเป็นคอนใหม่แล้ว อาจจะไม่ใช่คอนนี้แล้วแต่ว่าก็ฝากติดตามกันด้วยครับผมแล้วก็ฝากกดบัตรกันด้วย
สองรอบแต่มาถามเราบ่อยมาก
มันไม่ได้อยู่ที่ผมอะพี่
แต่แน่นอนค่ะฝากเทส
สถานที่ได้หรือเปล่าก่อน
เฮ้ยเอาเขาฝากให้ฝากเทสแล้วตรงนี้
เร็วฝากเทสหน่อยอยู่
ครับผม
ฝากเทส
ที่ไหน
ถ้าผมก็ฝากเทสด้วยนะครับดูได้บนแอป oneD นะครับผม ครับผม ครับผม ยังอุบไว้ก่อนเพราะว่า เสียงยังไม่เข้าโรง ยังพูดไม่ได้ แล้วก็ ยากด้วยถ้าจะพูดทีหนึ่ง แต่ว่าฝากเทสด้วยนะครับผมก็สามารถดูได้ที่แอป oneD นะครับแล้วก็สามารถดูกันได้วันที่ 25 มิถุนายนนี้ครับทางช่องวัน 31 เวลา 20:30 นนะครับผมทุกวันพุธและพฤหัสครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับผมครับ
เก่งมาก นี่แหละมาโป๊ะ
เดี๋ยวรอบนี้นะลูกหนึ่งสองสามหนึ่งนะคะหนึ่งสอง